สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ King Kong Big Car วันนี้เรามีรถยนต์เข้าใหม่นะครับที่จะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็น Toyota REVO 2.4 Entry 6 Speed เกียร์ธรรมดานะครับ มาพร้อมตู้ทึบ2เมตร10แม็กใหม่ ยางใหม่คู่หน้ากระทะผ่าคู่หลังนะครับยาง XCD พร้อม รถสวยๆนะครับเดิมๆมือเดียวเลขไมล์เพียง 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับคู่มือ book service อยู่ครบๆนะครับ ห้องเครื่อง แห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับเพจสวยๆสติกเกอร์ครบครับ ภายในตู้ทึบนะครับกุไม้อัดให้เรียบร้อย สนใจคันนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้ครับเดี๋ยวทางทีมงานจะรีบติดต่อกลับโดยเร็วที่สุดขอบคุณมากครับ